เวลานี้น่ากินว่ะ ต้องจัดแล้วกลับรถเลยพี่กลับรถเลยพี่ ตรงนี้คือที่ไหนวะ สมาคมโส
ซอยเย็นจิต
โอสถสภานันท์
ถนนเย็นจิตมั้ง
แขวงทุ่งวัดดอนนะฮะเมื่อกี้น่าจะเป็น ร้านเย็นตาโฟฮะ โอเคเดี๋ยวกลับรถก่อนนะครับผมที่เราเพิ่งทำงานกันเสร็จแล้วว่าจะหาข้าวเที่ยงกินกันสักหน่อยนะฮะ ครับผมอยู่กับน้องเซนนะครับแล้วก็อยู่กับคุณพี่เหน่งนะฮะ เดี๋ยวจะมาหาที่จอดรถก่อนเดี๋ยวเราจะมาแวะเย็นตาโฟร้านนี้กันนะครับ ก็เดี๋ยวจะเป็นยังไง จะอร่อยแค่ไหนนะครับสมควรกับการมารับประทานกันหรือเปล่านะฮะถ้าเดี๋ยวค่อยมาดูกันนะครับผมไป
ไป เอาถ่ายกูอ่ะ
นี่ครับผมเย็นตาโฟเจ๊เกียวนะครับผม หลังจากที่เรารอมาเป็น สักพักหนึ่งนะเราก็จะได้ทานนะ
ชั่วโมง
ดูความน่าทานนะ อ๋อ เป็นไงบ้างครับคุณเอง
โอ้ไม่ต้องปรุงเลยสุดยอด ของดีจริงๆเฮ้ย
สรุปก้อนๆนี้มันคืออะไรอ่ะ
อะไรนี่เหรอ
เออลูกชิ้นเหรอ
เอออะไรกุ้งทอดมั้ง
อ๋อ
ไอ้ดีดีไม่ต้องปรุงเลย
ครับ ยอดนะครับผม
ครับ
เดี๋ยวผม แนบไว้ที่อยู่ไว้ใต้คลิปนะครับผมเผื่อใครจะมาทานนะฮะ เย็นตาโฟเจ๊เกียวนะครับผม ครับผมก็หลังจากที่เราไปกินเย็นตาโฟมาแล้วนะครับร้านตั้งอยู่บนถนนเย็นจิตนะฮะแขวงทุ่งวัดดอนเขตสาทรนะครับผม ก็โหอร่อยมากเลย ไม่ต้องปรุงเลย จริงแล้วแบบ ราคาแบบชามละสามสิบบาทอ่ะพิเศษยี่สิบห้าธรรมดา ไม่ใช่ธรรมดา ยี่สิบห้าพิเศษสามสิบมึงหาแดกได้ที่ไหน ไม่มีรสชาติเป็นไงบ้างครับน้องเซน
อร่อยอร่อยไม่ต้องปรุงเลย
ไม่ต้องปรุงเลยนะแล้วเขาแบบมีเครื่องอะไรที่แบบ สองถ้วยอ่ะกำลังพอดีเลยเว้ยจริงคือแบบ ทีเด็ดเลยครับ คุณมิเน่งมีอะไรจะคอมเมนต์ถึงร้านนี้ไหมครับ
ดีครับ
ไม่พูดเยอะของอร่อยก็คือของอร่อยครับ
ของก็ดีจริง
เจง ชื่อร้านอะไรนะป้าอะไรนะ
เจ๊เกียว
เจ๊เกียวเจ๊เกียวเรียกป้าเขาตบเอา ไม่ได้ไม่ได้ร้านเจ๊เกียวเย็นตาโฟเจ๊เกียวนะครับถนนเย็นจิตนะครับแขวงทุ่งวัดดอนเขตสาทรนะครับ ร้านนี้คุณต้องมานะครับผมงั้นก็ขอจบการรีวิวสั้นๆ เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ และครั้งหน้า ARD_BOY จะพาไปกินข้าวที่ไหนอีกนะครับผม ก็มาติดตามดูกันนะครับผม วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ